สามยกนะครับ
นี่ป๋าถิ่นก็เด่นนาทมแล้วครับสมัยก่อนโน่น ลูกชายของป๋าถิ่น เด่นนาทมสิทธิ์สยามมีชัย รายนี้ก็แฟบสยาม อ่า
อ่ะ
คนแปะหูปกติหูไหวว่า
พรุ่งนี้มีเปรียบมวยนะคะพี่น้อง โซนหนึ่งสว่างหนองเสือ อีกโซนหนึ่ง บ้านท่าไหเกืองในนะคะ หน้าโรงเรียนบ้านท่าไหเกืองในนะพี่น้องเด้อ อาจารย์มั่นใจรับทราบเบอร์นั่น ชกสิบสองเมษา ของครอบครัวสติสุรินทร์ครอบครัวดีพร้อม มันแจ้งมา หน้าโรงเรียนบ้านท่าไหเกืองในเปรียบพรุ่งนี้ ชก สิบสองเมษา สว่างหนองเสือก็เปรียบพรุ่งนี้เช่นกัน ไปโซนไหนโซนไปโซนนั้นแล้วแต่ท่าน นี่คือการเปรียบมวย
เปรียบพร้อมกันชกพร้อมกันด้วยนะครับ อ่า
โหมดเทศกาล
ครับ ส่วนอีกที่หนึ่งก็เปรียบวันที่เก้านะครับชกสิบสองเช่นกันครับ ผู้ใหญ่แดงปะอ่าวนะครับเก้า มีนาเปรียบนะครับชกสิบสองเมษายนครับ
คู่มวยก็เตรียมความพร้อมตามที่เราไล่เลียงบอกไปนะครับ สิบเอ็ดเมษาบ้านนานวลครับ สิบเอ็ดเมษาบ้านนานวลคุณอุ๊ดอิ่มบางไทรจับ
อ่าทางด้าน คู่สิบเจ็ดขึ้นไปนั่งรอเลยนะครับเพชรเขืองน้อยกับพลนะครับ ขึ้นไปนั่งรอให้เขา พันเทปนวมให้นะครับ
เอายกสองนะคะบนเวที
เพชรเขืองน้อยมาอีกแล้วสองพัน ทางด้านพลเกียรติวัฒนพันธ์ผู้ใหญ่ใน
สามยกครับสามยกครับ
ผู้ใหญ่ในเราสร้างเสียมาได้สองพันนะครับสำหรับพล ตอนนี้เพชรเขืองน้อยมาวางไว้แล้ว
เอาดูชมเชียร์ สามยกนะ
คู่ต่อไปเพชรเขืองน้อยกับพลนะครับ
นี่แชมป์สยามสิงหาคู่นี้
ครับหลังจากนั้นก็ไปดูผู้เอกเลยครับ
สามพันนะยกละพันยกละพันคู่นี้
มวยคู่นี้เชิงชกคล้ายๆกันเลยครับ อยู่ที่ใครจะแม่นกว่าหัวใจใครจะดีกว่าครับ
ยกสองสามพัน ถ้าสามยก เหลืออีกหนึ่งยกนะครับสำหรับคู่นี้ แชมป์สยามสิงหา
อ่าเพชรเขืองน้อยก็วางไว้ สองพัน แล้วนะครับเพชรเขืองน้อย
เก็บมาครับคู่ต่อสู้ครับพลครับ
อาจจะพิมพ์ผิดเป็นเพชรเขืองน้อยเพชรเขืองนะครับขอไข่นะครับ ปัดเขืองปัดเขือง
ไปจะเพชรเขืองน้อยกับพลก็จะไปที่รถบัส เทพมังกร ไปที่ก้าวหน้าเล็กจังเลยนะครับ ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายยกสุดท้าย แชมป์สยาม สิงหา โอ้ เอาล้นเชียร์พี่เลี้ยงข้างล่างพี่เลี้ยงข้างล่าง กองเชียร์ด้านล่าง ยกสุดท้ายยกสุดท้าย โอ้ ใส่กันยัน ยกสุดท้าย เออ อ้าว และแล้วโอ้โห สุดยอดหัวจิตหัวใจ
เออ ผู้ชนะก็สิตายเพราะผู้ชนะคือกัน